สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 31 กรกฎาคมค่ะ เฟดคงดอกเบี้ยตามคาด คุณพาวเวลส่งสัญญาณไม่พร้อมลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ชี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมในการจัดการกับความไม่แน่นอนจากภาษีศุลกากรและเงินเฟ้อ เฟด Watch 2 สะท้อนความคาดหวังดอกเบี้ยลงแค่ครั้งเดียวในช่วงที่เหลือของปีนี้ แล้วค่อยลดอีก 3 ครั้งในปี 2026 ความเห็นส่วนตัวของนักกลยุทธ์ KTAM ค่ะ ยังคงเชื่อมั่นว่าลดแค่ครั้งเดียว เหลือ 4-4.25% ก็น่าจะจบวัฏจักรดอกเบี้ยขาลง Meta และ Microsoft พุ่งแรงมาก After Hours นอกจากงบดีแล้วน่าจะเป็นเพราะสูตรการเทรด นักลงทุน rotate ออกจากหุ้นเล็กไปเข้าหุ้นใหญ่เมื่อเฟดไม่อยากลดดอกเบี้ย เช้านี้ PBOC ยังคงตั้งค่ากลางหยวนแข็งกว่า Consensus Model แต่ดูสภาพคล่องสุทธิออกจากตลาดเงินผ่านธุรกรรม 7 Day RRP แม้ตัวเลข PMI แย่กว่าคาด ตอกย้ำ Priority นาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญกว่าการรักษาแนวโน้มหยวนไม่ให้กลับไปอ่อนค่าค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM เลือก KTA Shares เป็นกองทุนติดดาวสำหรับเดือนสิงหาคมค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,244.14 จุด บวก 0.85% มูลค่าการซื้อขาย 54,670 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นต่อเนื่องจากแรงหนุนหลักกลุ่มพลังงานในช่วงเช้า และกลุ่มส่งออกช่วงบ่ายจากกระแสข่าวว่าไทยอาจได้ข้อสรุปอัตราภาษีสหรัฐที่ 18% ส่วนตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 48,355 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.32% ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 32 บาท 45 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทค่อนข้างแกว่งออกข้าง ในขณะที่สกุลเงินในภูมิภาคเคลื่อนไหวแบบผสมทั้งแข็งค่าและอ่อนค่า โดยตลาดรอติดตามผลการประชุมเฟด ทางฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดแทบไม่ขยับ ท่ามกลางภาวะการซื้อขายที่ไร้ทิศทาง ขณะที่นักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดและ BOJ นิกเกอิปิดไปที่ 40,654.70 จุด ลบ 0.05% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน หลังจากการเจรจาการค้าระหว่างจีนและสหรัฐปิดฉากลงโดยไม่มีการทำข้อตกลงขยายระยะเวลาการเรียกเก็บภาษีศุลกากรระหว่างกัน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,615.72 จุด บวก 0.17% ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ ท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน หลังจากถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดทำให้นักลงทุนมีความหวังน้อยลงเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้ ซึ่งรวมถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ดาวโจนส์ปิดที่ 44,461.28 จุด ลบ 0.38% S&P 500 ปิดที่ 6,362.90 จุด ลบ 0.12% และ NASDAQ ปิดที่ 1,129.67 จุด บวก 0.15% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดแทบไม่เปลี่ยนแปลงในวันพุธ ขณะที่นักลงทุนประเมินผลกระทบของมาตรการภาษีต่อผลประกอบการ หลังจากบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งรวมถึง Adidas Porsche และ Aston Martin ส่งสัญญาณอาจปรับขึ้นราคาสินค้าในสหรัฐ CC40 ปิดที่ 7,861.96 จุด บวก 0.06% DAX ปิดที่ 24,262.22 จุด บวก 0.19% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,136.94 จุด บวก 0.01% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากถ้อยแถลงของคุณเจอโรม พาวเวลประธานเฟดส่งสัญญาณว่าเฟดอาจไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน ส่วนสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธเพิ่มขึ้นมา 1.14% ปิดที่ 70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนจับตาผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐได้กำหนดเส้นตายที่เร็วขึ้นในการกดดันให้รัสเซียยุติสงครามในยูเครน รวมทั้งการที่ประธานาธิบดีคุณทรัมป์ขู่ว่าจะได้เก็บภาษีศุลกากรจากประเทศที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ส่วนทางฝั่งของเบรนท์ค่ะบวก 1.01% ปิดที่ 73 ดอลลาร์ 24 เซนต์ต่อบาร์เรลทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธเนื่องจากข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐทำให้นักลงทุนลดการถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดโดยตลาดทองคำนิวยอร์กปิดทำการก่อนที่คณะกรรมการเฟดจะแถลงมติการประชุมสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์2เดือนธันวาคมลบ 0.84% ปิดที่ 3,352 ดอลลาร์ 80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ส่วนปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์และดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลเดือนมิถุนายนสหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะและเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุนอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กันแล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ